ปอสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินตำซั่วเด้อพี่น้องเอ้ย ตำซุ่มตำซุ่ม ตำซุ่ม ตำซุ่มตำซุ่ม กระปุ่นพี่น้อง กระใส่กระซ้ำเมื่อได้กินปานหมู คุณระเบียบ กินเลี้ยงกินปานหมู อ้าวผู้บ่าวทางใดเด้อบ่าว เอ้ามาบักหลาครับมากินอันนั้นกระปุ่นนะเบื่อย
เต็มกระซ้ำเลยนี่เสี่ยวตื่นบ่ได้ พากันไปกินทางไหน
มาเด้อมาเด้อ เออสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง อาไผสิติดไมค์
ระเบียบไปเลย
คุณระเบียบบ่
ข่อยนี่คือหมายจะลวงเราเป็นผู้ใหญ่
บ่ เอาเลย
อืม
มามาเรียน แบ่งให้ให้แบ่งให้ขนมให้แบ่งไปทางนั้น แบ่งไปเอาแล้วนั่นน่ะ
แบ่งให้แม่โอ้ยมาสิแบ่ง อืม โอ้ยเฮาแห้งเกิด สบายดีแม่วิไลขอมกขอบใจหลายเด้อ อันผากเงินใหม่ซื้อตู้ ก็ได้ไปพังล่างสวยขอมกขอบใจให้อยู่ดีมีแห้งหางมีไปหนาเด้อ เอาเว้ายังแหน่แหละเอาเว้าบ่เป็นแล้ว
เว้ายังแหน่เว้า เว้ายังก็เว้า ไฟมันขึ้นอยู่
มาเด้อแม่วิไลกินตำส่วนนำกันขอมกขอบใจหลาย
ทีมงานเฮาก็ดีใจแฮง
ๆเออดีใจแฮง
มาเผาตู้นี่ไปทางใด
จะหน่อยจะหน่อยก็เออไปเอาตู้มาจะหน่อยก็เปิดเพลงพัง ขอมกขอบใจหลายๆ บัดมาสิเลี้ยงปิ้งเป็ดดอกแม่วิไลเอ้ย สิขาเป็ดให้กิน แล้วสิมาอยู่จ้ะ
จังหวะยังบ่ฮู้คือกัน
อืม คันเล่าอันนั้นเลยถามเราเบิ่งไงเด้อ คันเฮ็ดออกสิหาเฮ็ดปวกไว้ให้เรานำ ดีใจแห้งแล้วมื้อนี้ชั่วชั่วกระปุ่นเต็มกระซ้ำเลย มาเด้อแม่วิไลเอ้ย
เอาให้เอาให้คุณแม่วิไลเบิ่งแน่
ขึ้นไป
ใหญ่เติบได้
เท่บ่เท่บ่
ใหญ่ นี่เด้ตู้อะ
นี่เด้ตู้บักใหญ่นี่ขอมกขอบใจหลายๆเด้อ สองพันสอง สองพันหกเลยเขาลดให้สองพันสอง ขอมกขอบใจให้อยู่ดีมีแห้งบุญคำนำสู้ ให้หาเงินได้หลายๆเถื่อนานคุณระเบียบสิขออีก กันบ่มีหยังในวัดคุณระเบียบสิขอเอาอีกเด้อ
อันนี้เป็นผู้คอคุณแม่วิไลเป็นผู้ให้พร ส่งพรให้อ้าวยกลงไป
คุณเป็นครอบครัวครอบพร คุณเป็นผู้นิมิตพรค่ะ
นะมามาตั้งอยู่ลุมก็ได้ยามมันตกแตก
เอาไปไหมนี่
บ่มีไปซื้ออีห้าวอีกแล้วได้บาทนี้นะ
อืมหาดีสำนีบ่มีได้เนาะ
เอาไว้นี่แหละไม่ก็ดิ
อยากได้ก็ขอหยังก็ได้ว่าหมอก็ได้ปักหลายหน่วยหนึง
บ่ได้ปิดแล้วคลิปบ่ทันฮอดสิบนาทีซะ
เนี่ยเลยนะ เอาเอาตัวใด
ที่จริงนะซาโบน่ะออกหน้าเลยได้มือนี่นะพี่น้องเลยคุณระเบียบนะเอิ้นซาโบเข้ามานี่นะ
เอางัวมาเลี้ยงเลย
มาสลองตู้ว่าซะซื้อกระปุ่นสี่หาโลแล้วเดียวนี่ว่าซะเช้ายิ้มสองข่อยสามว่าซะ มาสลองเครื่องเสียงดีใจแฮง
ของสะดวงบ่บอกเลย
อย่าแล้ว บอกอันไหนขอใกล้มากของกระบอกว่านั่งอยู่ก็คือสองโล
เอาเขาซื้อก่อนแล้วเขาซื้อแล้วแล้วเขาจะโทรหาเจ้าน่ะ สิว่าซื้อก้อนเจ้ารถตลาด
เขาซื้อพอพัดแว่เจ้าสมบอก
ก็นั่นแล้วเขาเอิ้นเจ้าแล้วเจ้าเลี้ยวเขาวัดผู้เจ้าบ่เลี้ยวมาเบิ่งเฮา
ก็บอกให้เขาเลี้ยงเขาเขาเขาเลยเขาเลย
เอา หัวหน้าสุภราช
เอาในใจเอาถ้วยตะแกรงมาใหม่มาน่ะ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจะดีเฮาเลยเอา
แล้วยิ้มอยากชื่อแต่เจ้าอัน
จับอันนี้นี่บอก
ไหลงัวมา
เอาตั้งหน้าทีมงานเนาะนักขอบใจ ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนทีมงานเฮาเนาะ ทำเฮากับบ่มีหยังเนาะมีแต่คำ ขอให้ ทางเงินผู้ใหญ่ใจดีมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดัง หมู่ความหวังเนาะ แต่ก็สนับสนุนเฮาอีกต่อไปได้เลย
ขอบขอบใจดีใจแห้งบ่
ขอบใจพร้อมกันขอบใจพร้อมกันขอบใจละลายพิงขอบใจ
อืม
ขอบใจเลยพี่พิน
แม่
โอ้ยจะเพิ่มก้อนส่งถ้วยนะ
โอ้ ย ขอบใจละลายแม่วิไลอยู่ดีมีแห้งเด้อมาจุกูทุกคนฝากเงินมาให้ก็ได้เทื่อหน้าอยากได้ยัง
ยังคุยกัน
คุณระเบียบก็สิขอใหม่อีกดอก
อันยัง
คุ้มจะกังนั่ง พักกาโอ้ยสงสารทำไมกินอยู่ก็พัก
ลงมือลงมือ ผักเออ
เออพินเอาไป
เสียงเว้ยบ่ต้องบ่ต้องใส่ไม้เลย
เออ แห่งตำสีดังเนาะ
เอาลง
อ่าโทษเสียงตู่ทางน่ะก็คือดังแถบาดนี้สิบ่เข้าห้องฝนบ่
น้ำปลาสาวเอว
หึพักเนาะ
คือคือว่ามอนตู้ให้คุณละเจียว
ส่งอยู่ได้
หยุดดูเหอะพิน หยุดดูเหอะพินคันเพลงเขานี่ก็ลงบ่ได้คือเก่าลงก็ติดแดงอีก
แล้วใหม่แล้วเนาะ
หยุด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 อันอันสีแดงๆนะไว้ หยุดอันสีแดงๆนะไว้
แดงเลยท่านมันแดง
เออหยุดตัวมันเป็นสองขีดนะเด้
ตามเขาเก้า
พี่น้องเอ้ย
เขาก็หยุด
อัน
ไหว้บาดนี้เขาฮีดจังว่า
กินข้าวก็ฮอดบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเสียงเพลงเข้ามาไหล
โมงแปดโมงหรือเก้าโมง แปดเก้าโมงบ่จะได้
เขาเจ้าเปิดเพลงเนาะก็เลยบ่ได้
เบิ่งมันจะได้เศร้า
กิน
หากังเวท
กินแล้วแล้วก็นอนแหละพี่น้องเอ้ยเมื่อยเลยนั่งท้องเข่งนั่งตาย่านแหละค่ะว่ะ
เพราะว่าอันนี้ผู้ได้เค้งนะ
เมื่อยนางทา เมื่อยนางทาเลยพี่น้องเอ้ยจะนอนทา
เออ <laughs>
สิได้เมื่อเลี้ยงงัวแล้วบัดนี้สบายดี
สบายดีรอบสองรอบสาม <laughs> คุณระเบียบกระจากข้อตั้งก็เป็นข้อตก
สบายดีสุเมื่อบ่
อิ่มแห้งเลย
<laughs> อิ่มแล้วอยากนอนเว้นแหละพี่น้องเอ้ย
อันนะ สิเมื่อเลี้ยงงัวแล้วบัดนี้กินอิ่มแล้วแม่
เอาหาว่าง่วงก็ปล่อยเขาตารางเฮือน
บ่แล้วก็สิ
จักโตของงัวนะ
สิย้ายมันนี่แหละเฮ้ยยังบ่ทันได้ย้าย
บ่
เดี๋ยวหน้าจะโต
งัวงัวเจ้าจักโตก็
อยู่หน้านะยังหา เอาเข้ามาบ้านนะสาม
โอ้
ไปเราจูสวยเนาะ
ดูเลี้ยงอันนี้เนาะ
ผัว
หัวบ่
ผัวมาส่ง
หัวจะคนจัง เลี้ยงกุ้มมา
ฮะ
แม่เท่าป้านหมดคือ
งัวจักโตก็งัวหาบ่
ฮะ
งัวหาโต
อยู่หน้าหา
อยู่หน้านะฮะ
ขอมาได้ใหม่ก็ซองแม่เด้
มาเฮือนดิ
ได้ใหม่ชอง
เจ้า
แปด
มาเฮือนสาม
จูงงัวมาบ้านมาเดี๋ยวนี้นะ
ไป
อืมพันดี
จักโตล่ะฮะ
จักโตบาทนี่นะ ว่าก็หากับสามไปก็ได้ก็แปดตัว
เอากระแป ด
หาใช่สาม
ท่านออกมาอีกซองก็เป็นสิบ
เอองัวสิบโต
ไปใช้มา
งัวแปดโตยังม่านอยู่สองโต
อ๋อ โอ้ยนับมาในท้องมันพี่น้อง
โอ้ยน้ำมันในท้องมัน
เอาเนี้ยได้ก็มันสิออกมาแล้วท้องมันใหญ่
<laughs> พอดีเป็นสิบใช่ไหม
เดี๋ยวมันตายคาทางกลมมันนะ
เบิ่งเดิน เลี้ยงงัว
บอ
ว่าไปเลย
เดินเลี้ยงงัวบ่ได้มีก็หลายหลายอัน
ผู้เลี้ยงบ่มีตาย
เลี้ยงบ่มีตายมีแต่ใหญ่ลูกเดียว
เลี้ยงงัว
มึงตีมันเห็นดิ
อืม
โอ้กูบ่ได้ตีอันท้องตีใส่มันกูตีแข็งตีขามันโตนเขา
<laughs>
เอ้าคันบ่นั้นก็บ่หายมันมันก็สิยาม
เฮ้ย จะบ่ฮ้อนแท้
ตลกแน่น้อยหนึ่งแน่นอนเว้าเด้ มันแน่นอนเลยเด้
<laughs>
กินอิ่มแล้วบ่ไม่ยังก็กิน
จากแต่งหน้างามๆก็จนหน้าดำแล้วบ่
ไม่มันเผ็ดเนาะ
กินอิ่มแห้งบ่
บ่จักขูบจักขาบเด้
งัวคอยตัวหนึ่งนั่นยั
แต่
<laughs> อัน
นมันออกใหม่ผมไม่จะคิดได้
ทานหมอดวงตาก็เมื่อแล้วเหลือแต่ทานหมอยิ้มบาดนี้
อ่าทานหม้อดวงตาน่ะเพิ่นยามมื้อนี้นั่น
เออเพิ่นยาม
เออเพิ่
ยันคน
เมื่อ
นยามย่านคน
เจ็บมา
เมื่อ
เจ็บมา
เออ
งัวเอวนี่ยันยันที่สิบสอง
วันนี้เราเอางาม นั่งลินได้
มันได้ได้ได้
<laughs> เปลี่ยนกัน
มานั่งลินอยู่กกคำคุณ
แพทย์
<laughs>
แพทย์นะมีสองคน
แพทย์มีสองคนบ่
กกคำคุณ
เปลี่ยน
คน
เออ
กัน
ที่สามได้ครึ่งมื้อบ่
ผู้ที่สามน่ะบ่ได้พ่อครึ่งบางเถื่อกันข้า
คุณธรรมดา
<laughs>
วมีลูกน้อยผู้ที่สามเพิ่นยังบ่ได้ย่ามปกติ
มีลูกน้อยเด้
อืม
มีแพทย์สามคนก็มีแต่ผู้หญิงหมด ผู้ชายบ่มีซะ มอริซอก็เข้าไปกินทั้งก้นทั้งหัวทั้งหางหมดเลย
ไปเดือนสิบ
เขาลวก
<laughs> เขาลวกเบิดเลย
อันนี้นะเดือนสิบ
เขาลวกหมด
เดือนสิบเอ็ด
<laughs>
บ่ฮอดเดือนสิบเอ็ด
วันว่าหัวม่วนเด้อพี่น้องอย่าถือสาเด้อ
เดือนสิบกว่าเลยเนี่ยนะอาจจะแค่เพิ่งออกใหม่นี่แหละ
อีเท่าเอียน
จังแหละกูมึงงัวได้
อีนั่นกัน
คันไปอยากมาอยู่น้ำก็มาเด้อ
ลูกนึง
<laughs> มาอยู่เป็นหมู่เนี่ยบ่
ฮับเต็มที่บ่ว่ายิ่งบ่ว่าชาย
มาอยู่เป็นหมู่เนี่ยเด้อพี่น้องหมออันโฮงหมอนี่ขาดเด้อบ่มีผู้ชาย <laughs>
ใช่นะฮับหมด เพ ราะว่า เพราะว่าแพทย์ยิ้มนะยังโสดเด้อพี่น้องเอ้ย
ฮับทุกอย่าง
แพทย์ยิ้มยังยังโสด
นะ แพทย์ยิ้มก็ยังโสดแพทย์ดวงก็ยังโสดแต่แพทย์ดวง
ก็เจ้าถามว่า
อ่า
มีลูกหนึ่งแล้วแพทย์ยิ้มนะยังบ่มีลูก
เงินเดือนเท่าไรบ่
ยังโสดแก้กล่อง
อัน อันผู้ซอยแพทย์ก็โสดได้นี่นะกะ
อ่า ผู้ชอยแพทย์ผู้ชอยแพทย์ ยังบ่ได้
<laughs>
ผู้ซอย
บ่ได้โสดเด้อผู้ชอยนี่นะ
ผู้ซอยแพทย์
นี่เป็นผู้ซอยแพทย์พอยากเป็นซอยผู้ซอยแพทย์บ่
ผู้ซอยก็สองคนผู้ใดอันนั้นอันนั้นเลขา
อืม <laughs> เลขาแพทย์เลขาแพทย์บ่
แพทย์
เลขาแพทย์
เออ
สนับสนุนโดยบ่
พันลมส่วนโตอยู่ว่า
อ้าวซอยเลย
เออ
ว่าอยู่ว่า
เวลามีหยังกับแพทย์ซื้อให้
อืม
จาก
กินน้ำเนาะเฮาก็ซื้อให้แพทย์น้ำแต่แพทย์เลี้ยงน้ำก็หลายคนต่าง
อืม โทรน้ำอย่างเดียวนะคันมี
ซอยกัน
อืม
เรียกนะมา
อ่า
<laughs>
เด้อ
บ่ต้องห่วง
ซุมนุ่มบ่
อืม
เออ
นี่ใกล้และใกล้สะออนสิบ่ให้มาซุมนุ่มแล้วนี่เปลืองมาพริกปลาแดกแป้งนัวนี่
เอาว่าเดี๋ยวนี้นะซุ่มเฮามี
มื้อละขวดสองขวด <laughs>
เราเราใจดีแล้วก็บ่มีหมู่มีพวก
แป้งนัวมื้อละขวดซออันน้ำปลามื้อละขวดปลาแดกมื้อละปุกว่าซั่น
อืม
ปีนี้นะซุ่มเฮามีสมาชิกใหม่ได้ นี่ ปีกายนี้เฮายังบ่เห็นเลยเนาะ
แม่นแม่น
เออ
ปีนี้ชวนเราก็มาแล้ว
เออปีนี้ปีนี้มาได้ปีนี้นะ
เ
เขาเขาปั่น
สมาชิกใหม่
ออ จะมา
เขาปั่นจักรยานแล้วก็ปั่นจักรยานนะเดี๋ยวนี้
<laughs>
เออ
สมาชิกร่วมวงบ่
แม่สมาชิกใหม่หายสมาชิกหายไปผู้หนึ่ง
<laughs>
เจวอน
เจวอน
เออ
เจวอนมาผูกมาสมาคมบ้านเมืองเลยได้เดี๋ยวนี้นะ
เจวอนหายไปผู้หนึ่งบ่ <laughs>
โอ้ย เอฟ ซี สิขึ้นฮอด
เจวอนอันดำอะ
เจวอนเปลี่ยนไปบ่
เจวอนนะ
อืม
เอามีผู้ มีผู้มาแทนก็แห่งดีแล้ววะผู้นี้แห่งอันนั้นเด้ออันนี้นะ
รถไปคัน ก็มีรถเลยเนาะ
ถ้าติดตามอันผลงานแพทย์ยิ้มเด้อพี่น้องเด้อ
เตะเด้
อันแพทย์ยิ้มก็สิเฮ็ดช่อง YouTube ขึ้นมาได้ชื่อช่องชื่อช่องว่าแนวใดนี่นี่ก็ถ้าฟังเบิ่งเนาะ
ให้ ให้แม่วิไลสนับสนุนนำเด้อ
เออ
ยังยังคือจืออยู่
ถ้า
กำกำลังเจียน
ถ้าติดตามเบิ่งเนาะ
ย้างไปกาวทำอันทำอีท
ชื่อช่องว่าแนวใดก็ถ้าติดตามเบิ่งเนาะตอนนี้ยังเพิ่นยังบ่ทันเปิดโต
เดี๋ยวให้จีให้ผู้นี้เป็นผู้ซอย
<laughs> ผู้ซอยผู้ซอยช่องบ่
เอาให้จีไปถ่ายเอาหูปจะเลี้ยงลูกหลอกกู้มือกูมือ
โอ เจ้ผมสีทองนี่ไปทางใดเนาะมื้อ
โยอยู่ ฮะ
เพื่อนพูดแล้ว
โลอยู่เฮือนโลอยู่เฮือน
อีโลน่ะนอนบ่ทันตื่น
มันได้แค่ได้พืช โล
เจวอนน่ะสลบ
ปีนี้เจ้คันคือไปกว่าหมู่แท้น่ะอันแดงเป็นแว่นเอาโยโยโย
มันได้ได้ลูก น่าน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 
สิมาข่าวน้ำมักจับแถวนี้บ่ โอ้ยแม่ใหญ่มากะหลอกนี่ก็ดี
บ่ได้ไปโหลดนะถ้ามันอยากไปแล้วมันปวดไปโหลดเนาะ
มันพละอาดบ่
นั่นน่ะบ่ได้อยากขั้นนะ
เรางามขึ้นได
เนาะ
้
แม่นเรา
ไปไปเติมลม
ว่าเดี๋ยวนี้เรางามคือ
งามคือ
ไปเติม
อย่างนี้
ไปย้อมผมคือลาวเด้อ
ลมเจ้าเขานี้เลย
เอ้ยแลม
หืม
ไปย้อมผมคือลาว
ชื่อมันยอมเองโลด
เอามาสิย้อมให้
เอา เอาอันเลิศเลิศเลิศนะ
เอาสีอะนะเอ้ย
ปีปีนี้นะ
สีดอกผักกระโดนน่ะนะเอ้ยเฮาสิย้อมให้เจ้าเอ้ยแลม
ชมพู
เอาจะมา
สีชมพูเจ้าสิย้อมสีหยังเฮาสิย้อมให้
บ่เอาดอกก็ได้แต่สีทองบ่ใครกลัวได้เนาะ
ให้เอ้ยให้เอ้ยแม่จดเข้า
อ่าจะมักสี
สีนี่นะ
สมาชิกเด้อ
ทอง ฮะ
นี่นี่สีผมข่อยนี่งาม
เอาอ่ะให้เอ้ยแม่จดเข้าสมาชิกบอกคุณแม่วิไลแน่เพื่อมีมีสนับสนุนเสื้อน่ะนะไอ้คุณ
เออ ได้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 เดี๋ยวคันมวยฮุบตีนสินดีๆได้ได้
นี่นะ
<laughs> โอ้ยอย่าเปิดตีนสินใส่กันบ่ได้ได้หุบปรับเลย
ไปเปิดตีนสินในแม่วิไลเบิ่งในเว้นได้เนาะ
บ่เห็น นอนกับสิทาพอนมีดโอ้ย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เอาไว้คันเห็ดเสือรอบหน้าเดี๋ยวใส่เอื้อแรมตัวหนึ่ง
อ้าว แล้วข่าวนี้เราบ่ได้มาบ่ นึกว่าพี่หนาผู้
จังว่า
ปีใหม่บ่ผู้
ฟังเบิ่ง เฮาก็บ่ฮู้คือกัน คุณแม่วิไลเอ้ยตอบคุณแม่คุณระเบียบหน่อยเด้อเลขา
ละมาบ่ไปแล้วนี่จะแล้ว
มา
เจ้า
บ่
มาเลยปีแล้วนี่เนาะ
เอออืม
มา
มาว่านะบ่วังบ้าน
มาวางสุขศาลาหั่นเด้
มาวังสุสาราอันผู้แขนให้อัน
โพนวังแคนเอ อ
อืมก็สิว่าเราบ่มา
เด้
อืมแม่
รู้สึกว่า
แล้วก็มาเทื่อเดียวนั่นแหละเนาะ
เดือนใด
แต่ปีนี้
เดี๋ยวที่ชอบนี่
เดี๋ยวมาเทื่อหนึ่งก็มาในวัดนี่เด้
มาสุด
ก็เดือนที่สองเลยละมา
มาสุดซองก็มาสุกศาลา
สองเถื่อได้ไหมใช่
สองเถื่อสามเถื่อ
ข้อยก็แล้วว่ารุ่น
มาเถื่อที่หนึ่งก็ตอนแม่ยายเพ่นป่วยแม่คอยป่วยแล้วมารอบที่หนึ่ง
เรามาตอนซุ่มเฮาแล้วเข้าแล้ว
ก็แล้วเข้า
สาม
เออแล้วเข้าเดือนที่สอง
เลยเดือน สองอ่ะดิ
สามเถื่อแล้วคุณแม่
ที่ในเมื่อซ้ำ
แม่ใส่แม่ใส่ยังทันใน
วิไลมานะ
ก็บ่แหละก็เบ้นบ่อัน
เมื่อ ก็เฮาบ่ได้ให้เจ้าเมื่อให้อยู่เฮ็ดกิน
ก็เมื่อได้ใจก็เฮ็ดบ่
ให้อยู่ฟ้อนนำกัน
บัดนี้ต้นแรกเลยบอกวิวมันจะค่ายนี่นั่นนั่น
เออ
อืม
นั่นนั่นนั่นมันว่า
เจ้าอัน
แม่โลขึ้นแล้วมันว่าแม่โลขึ้นแล้วมันว่า
ตินชินเด้อตินชินเด้อ
<laughs>
เฮ้ยไปนี่แหละมันสิตัดตู้ทิมเตะตู้ทิมมันว่า
เพิ่น เพิ่นนะเอาลูกให้เจ
วับแวบ
มา
วอน
วับแวบ
ลูกให้เจวอนนั่นเด้ก็บ่ได้ไป
เพิ่นนะบ่ได้ไปพ่อนนำ
อืม
เองดิก็ได้โอ้ยมันก็เจิดอยู่แค่นั้น
อืมเพิ่นเอาเด็กน้อยสองคนเจวอนเนี่ยเอาลูกให้
เสียงหัวเรา
ก็บอกว่าลูกกันเด็กน้อยสองคนมันก็เจิดอยู่วงกันแล้ว
เออเสียงหัวเรา เออตัวตัวตัวเด็ดได้
เห็นแล้วเอ้ยแหลมนะเห็นแล้วแหละเอ้ยแหลม
จ้างเราสิพอดเราจะถึงคืออย่างนี้
ฮะ
เจ้าพ่อน้ำจุ่มเฮาอยู่
บ่พ่อนี่ได้เด่นเฮือนเจ้าดวงนี่เบ้นบ่
พอนเรากิน
บ่
จนว่าเบาช่อว่ายอมแล้วยอมแล้วเดี๋ยวๆไปนอนเบาช่อมื้อน่ะจักโมงว่ะก็เห็นบอกว่าโทรให้สะดวกโทรมาแม่ลูกน้องเจ้าสองคนน่ะก็ยังว่านั่งบุ่มกันนั่ง
เบียร์เด้อ
<laughs> แม่ผู้กี้ก็ว่ากินบ่ได้อะดิ
กินบ่ได้
ได้แล้ว ปีนี้ไอ้จันก็กินได้สมาชิกไม่ก็มีปีนี้
กินบ่ได้แลอันตอน
เออ
นะ
เฮาบ่ทันไปผ่าตัดได้กินแล้วมันเจ็บ
อืม
เจ็บในท้องมันนี่
อืม
มันแผล
เข้าปีที่สองแล้วบ่
เออเดือนสี่ได้ปีปลายเลยเด้
ปีปลายแล้วเนาะ
ฮอดเดือนสี่
เฮ้ยเฮ้ย
เดือนแล้ว
บ่แล้วจังได้สองหมื่น
เฮ้ยเฮ้ยง่วงมันอยากกินขนมมาจ้ะเฮ้ย
มันอยากเข้าที่กันเนาะ
อันนี้บ่จักกันชาวเอลที่ซัมมนา
ก็นี่แหละ
ห่อข้าว
อืมวันศุกร์
อืม
งามเลย
วันโนโฮหมวนเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้สนับสนุนก็คือ
ขอบใจขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้ง
คุณแม่วิไลเนาะพร้อม ทีมงานของเพิ่นทาง ยู เอสเอเนาะ
ให้ร่ำให้รวยไปกว่าเก่าอีกมาทำบุญทำทานกัน
แม่นขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อซื้อตู้ให้ก็ดีขอให้ร่ำให้รวยหังให้มีกว่าเก่าเนาะค้าขายก็ขอให้มันมาน
โล
ใจทีมเราบ่
อ่า ซื้อตู้ให้ทีมงานมักม่วน
ซื้อถูก
คุณระเบียบก็สิเปิดลำโพงหล่อละบาทนี่ฮัลโหลฮัลโหล
ไปเมื่อเมื่อ
ไผบ่ลงมาเฮ็ดเวียก
หาปล่อยงัวปล่อยหม้อไปบ้าน
เดี๋ยวไปฟังล่างถ้วยล่างบวงเพิ่นเพิ่นสิแก่เพิ่นได้แล้วมันมีล้อนำได้พี่น้อง
เมื่อนะแม่แบบอันนี้
แก่ลากสายลากครัวพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
เอาลงไปเห็ดกินอยู่วัดแล้วเปิดเพลงฟังยังพูดสิยักไร